ผ่านมีบางซื้อแล้วพู้ยังซื้อไปพวกอะไรปะ้วพวกขา้าวกระซิบไปอาบน้ำเนาะก็บางซื้อก็ค้นนี่แหละคือกาวมาถึงคนห้องก็มาทันไปที่ห้องน้ำมันเขียนแสนเด็ดทางออกห้าคือคาดดีบอกร้มคำแต่งงามนี่ได้ยนะังไง ซานสลาสแต่ว่ากิ่เลืมเบอร์ภาพทิ้งทางนอกกูนะไปทไ้ายหูยุ่งน่ะซานีบางซื่อบอด่ดเลยแค่ตอนไหนไ<อ>บางคนอาจจะงกหู้นะทุกคนปะห้องน้ำที่สามารถอาบน้ำได้เนาะจะมียูท้างออกประตูห้าอะทุกคนเขาต้องยางมาจําสุดพี่ ประตูหาต้าจะมีบออ้านอาบน้ำนะฟีสมาคนที่เดินทางรถไฟย่งางไก่เติบเลยรเรสชานนี้ก็จะมีอาหารขายทุกคน,ม,นม,มีกันนะครับต้มมีเลยต้มมีก็มีขายน่าจะก็มาชิมว่าเห็นได้เป็นต้มข้าวนะครับ คนยามมาซุดมีพรมน้ำอยู่พี่เลยเนาะนี่จะเห็นเราประตูเกตห้าเนาะเนี้ยบนอ่างน,น้ำจะแจ็ดพี่เลย้องยามมาเกตสุดเลย สาม,มารถอาบน้ำได้ทุกคนเนี่ยจะมีแบบเนี้ยมีการซารเวอร์อยู่นี่เนาะทางไหนห้ามทายนะทุกคน,นท,ทุกคนตอนนี้พร้อมอาบน้ำแล้วแล้วเนาะเป็นวันเปดเมือสิบนาทีเพาะกันเต็มตัวจะขึ้นรถไฟแนละ้วลาซาล่าหมายเลขสอง

หิไม้แล้วต้องออกเชียวคนมาสะแกนอะคันที่ห้าคันที่ห้าพุ่นต่อไปคันทุกคนรถไฟมาแล้วเราอยู่คันที่ห้าครับ ハンスウェットね。 คนบนนอนพวกเราอยู่ตัวนี้ครับที่สามสิบเจ็ดได้น้ำเตียงถึงวันนี้น้องทุกคนครั้งแรกเตอร์ซิคีสันถึงนะสันถึงของรถไฟกเจดีมีถุงลมให้เรมิคาหูให้มีน้ำเดือดให้เราสันถึงจะเป็นแคบๆคบนะทุกคนบนนอมันจะแคบๆแ,แต่ก็มีไฟไมีอะไรพร้อมเนาะ นี่แบบนี้เลยชิคก์กัน นอนสัน้นแทนแอร์ที่ตเต็มเมดเออรู้ดีเลยอย่างทีสุดสดึดงทุนงายทุกคนเวาลาปิดผักก้างหลันก็เสิยงดีเสีเป็นห้องน้องาเลย เศร้ามาเนาะมันฝันมันจัดเนาะอันนี้เามาพามาเปิดอ่างล้างหน้าของสถานีรถไฟเออของรถไฟมาทุกคนซ่สาซ่าดีเนี่ยน้ำกระป๋องแข็งเลยมันฉีกมันเนียวแต่ละบอนก็จะเป็นไอซิมมาเลยเน,นาะสามารถกดอันนี้ออกไปทางนอกได้เนี่ย ตัวตัวนี้จะเป็นห้องน้ำแล้วอันนี้เป็นห้องน้ำล้วก็ห้องยาวตรงนี้สร้างอยู่เลยไฟสั้นสองประเภทสั้นสองนะเ,เป็นห้องเยี่ยมสรับผู้สายนีเขอบวนนี้พวกเราขี่ตลอดเราขัดดี ที่่วาาคก็สถานีตูครับสว่านเลยตอนนี้พ่อก,ก็รอท่าที่จะลงไปสถานีอุดอรสถาน,นีแล้วเนาะแกจะทอดแกจะตอด <c oughs> แ,แล้ว น,นี่เป็นเวลาหกโมงเช้าแล้วบกระฮอดอุดรอทอ <c oughs> ุกยามเช้าอุดรจะค้างได้ทุกคนคนอหลรเลยรถในคันนี้ก็จะขี่ไปต่อที่หนองคายเนาะ กเอียอาารรอตัวนี้พอกได้รถจมโบนะถูกคนร้อหบาทพร้อมกับมาเชียร์เอาไป โอ้ทุกคนดูดีทาวยามเซาเป็นประมาณแบบนี้เป็นเงียบเลย รถไฟล่ะนะเป็นรถไฟอย่างวะไปหางนั้นรถไฟสานเนี่ยวัคืออย่งอางนอกไปทางพี่ท้าก็มองเคยเห็นได้เด่ยปรากาศ ตอนนี้ก็เรถเาหกโมงสักแปดนาทีแล้วพวกขี่ซัมโบมาฮอนบนจอดรถในสนามบินอุดรแล้วเพราะตอนขาไปพวกเขาขี่ยนต์ไปเนาะพวกได้รถมาจอดไว้ที่สนามสนามบินวัน <c oughs> นี้มากันเลยต้องมารถอยู่ที่สนามบินคือเก่านะทุกคนพวกเขาจอดอยู่สองคืนป่าน่าจะน่าจะเสียงเงินอยู่สี่ร้อยแปดบาทโอ้ยังเหมือนกันยังเศร้าอากาศเย็นดี ยศนามิน, <c oughs> นมกุฎองการหนาวแถมนั้นเป็นไอเลยทุกคน